ท่านผู้ชมครับ Toyota LN 106 Original เนี่ยนะครับ เป็นรถที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เพียงแต่ว่าเราจับมาอัปเกรดเล็กน้อยนะครับ ก็คือเครื่องยนต์เปลี่ยนเป็น 3,000 เทอร์โบนะครับ เครื่อง 1KZ นะครับ ปั้มสาย 12 มิล ได้ยาง 36 นิ้วนะครับ และได้แอร์ล็อกของ Hi-Winch Sprinter รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีรับประกันไม่รั่วเนี่ย1 ปีนะครับ ถ้ารั่วมีรื้อรถฟรีเนี่ยนะครับ 1 ปีเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีประกันอะไหล่ของตัวแอร์ล็อกเนี่ยครับ ถึง 1 ปีเช่นเดียวกัน พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับทำให้แอร์ล็อกของลูกค้าเนี่ยนะครับ งบไม่บานปลายไม่ไหลไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอนครับ ที่สำคัญที่สุดครับท่านผู้ชมครับก็คือทีมช่างเราเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์การติดตั้งแอร์ล็อกเนี่ยมากกว่า 10 ปีเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นเราจึงกล้ารับประกันไม่รั่วอย่างแน่นอนครับ แต่สิ่งสำคัญเหนือสิ่งใดครับ ก็คือเรื่องของอะไหล่แอร์ล็อกนะครับ เมื่อมีอะไหล่ท่านผู้ชมครับ ท่านก็ไม่ต้องทิ้งแอร์ล็อกครับ เรามาลุยติดตั้งแอร์ล็อกกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยเราติดตั้งปั๊มลมนะครับ ไว้ที่หลังเบาะแถว 2 นะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้ปั๊มลมเนี่ยนะครับโดนน้ำโดนฝนอุณหภูมิคงที่ทำให้ยืดอายุปั๊มลมครับ และติดตั้งสวิตช์ปั๊มลมสวิตช์แอร์ล็อกหน้า แล้วก็สวิตช์แอร์ล็อกหลังข้างพวงมาลัยครับ ติดตั้งแอร์ล็อกเข้าไปในลูกเฟืองพร้อมปรับระยะเฟืองให้ได้ให้แม่นยำที่สุดครับ ถ้าไม่ผ่านเราไม่ปล่อยนะครับ เพราะว่าถ้าระยะเฟืองผิดเฟืองแตกแน่นอนครับเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปในรถนะครับ ทั้งหน้าและหลังเติมน้ำมันคุณภาพเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันสำหรับการติดตั้งแอร์ล็อกหน้าหลังเป็น New Hi-Winch Sprinter Air Lock นะครับ หน้าหลังไอ้เจ้า LN 106 แท้ๆข้างด้านหลังผมเนี่ยครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใช้งานแล้วครับว่ายิงกับไม่ยิงต่างกันยังไงครับ ก่อนอื่นเราสักครู่เรามาดูเรื่องรถกันก่อนครับ ท่านผู้ชมครับ LN คันนี้ถือว่าจัดเต็มไปอีกหนึ่งคันนะครับก็คือตะขาบ 36 นะฮะล้อ 36 ข้างในเนี่ยเครื่อง KZ ปั๊ม 12 มิล ถือว่าการฉุดกระชากไม่ธรรมดาครับเมื่อการฉุดกระชากไม่ธรรมดา เราเสริมเขี้ยวเล็บเจ้าแอร์ล็อกหน้าหลังของ Hi-Winch เข้าไปอีก ยิ่งต้องทำให้เนี่ยรถเนี่ยไปดียิ่งขึ้นนะครับจากเดิมเราไม่มีระบบล็อกหรือแอร์ล็อกเนี่ยนะครับ มันปั่นเพลาละ1ล้อหมายความว่าหน้าเนี่ยก็ปั่นแค่ล้อเดียวหลังก็อีก1ล้อรวมแล้วปั่นจริงแค่2ล้อนะครับเพราะฉะนั้นพอเราติดตั้งแอร์ล็อกเข้าไปแล้วเนี่ยทั้งหน้าหลังเนี่ยครับมันก็เลยปั่นพร้อมกัน4ล้อแน่นอนครับ มันก็จะไปได้ดีขึ้นเท่าตัวเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นแต่เรามีของดีเราก็ต้องใช้เป็นทุกอย่างเป็นเหรียญ2ด้านเสมอครับ เรา มีของดีแล้วเราต้องใช้เป็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น การใช้แอร์ล็อกเนี่ยนะครับ ที่สำคัญนะครับ การใช้งานจะต้องผิดรูปแบบจากเดิมที่จะไม่มีนะ ถ้าเราไม่มีแอร์ล็อกเวลาเรา take ขึ้นเนินนะครับ เราก็ต้องส่ง2เครื่องแรงๆอย่างนี้นะครับ ใส่เต็มที่ปุ้งปังปุ้งปังไปนะครับนะแต่พอเรามีแอร์ล็อกแล้วเนี่ยเราไม่แนะนำให้ไปด้วยพลังของเครื่องยนต์แล้วนะครับ ให้ไปแบบนิ่มนวลสไตล์แอร์ล็อกรถจะไม่ช้ำเพลาก็จะไม่ขาดหมายความว่าไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะเราดูจากเส้นทางแล้วเนี่ยถ้าเป็นหินเป็นดินน้ำแข็งล้อฟาดตุงปังตุงปังอย่างเงี้ยเราต้องไปแบบนิ่มนวลนะครับแต่ถ้าไม่มีแอร์ล็อก มันก็ต้องใส่กันเต็มเหนียวก็คือฟาดปุงปังปุงไปมันก็มีโอกาสพังค่าเท่ากันครับเพราะว่าเราไปแรงนะฮะแต่ถ้าเรามีแอร์ล็อกเราไปเบาขึ้นแต่ถ้าเราเจอลื่นๆหนังหมูเป็นขี้เลน ยิงแอร์ล็อกหน้าหลังใส่เต็มที่ครับไม่ต้องปลดครับ เลี้ยวได้เลยฮะล้อมันฟรีเนี่ยมันเลี้ยวง่ายอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับนะแต่ข้อห้ามในการใช้แอร์ล็อกสำคัญนะครับผมย้ำทุกคลิปก็คือ ข้อห้ามในการใช้แอร์ล็อกมีแค่2ข้อง่ายๆเลยครับนะ1ปั๊มลมไม่ตัดหยุดการใช้งานเลยครับนะหยุดการใช้งานเลยอย่าไปเสียดาย เอาตัวออกมาให้ได้ก่อนนะเอารถออกมาให้ได้ก่อน2อย่ายิงกลางอากาศหรือ ปั่นล้อ แล้วก็ยิงเข้าไปไม่ได้นะครับชุดยิงมันล็อกไม่เต็มนะครับตัวนี้ไม่ประกันนะครับเพราะนั้นแปลว่าเราใช้ ผิดวิธีนะฮะมันจะเสียหายไป ลงไปที่แอร์ล็อกนะครับนะแต่ถ้าเราใช้ถูกวิธีใช้ลืมนะครับนั้นข้อดีของแอร์ล็อกนะฮะเหนือต้องแอร์ล็อก e-locker นะโทษนะก็คือดิฟไฟฟ้านะเหนือกว่าตรงที่เรายิงแล้วเนี่ยนะครับกระชากได้เต็มเหนียวเลยออกตัวกระชากได้เลย e-locker ทำแบบนี้ไม่ได้ครับ ท่านผู้ชมครับมาดูภายในเจ้ารถ LN 106 ผมก็ใช้มาเป็นคันแรกเหมือนกันก็คือรถ LN 106เนี่ยนะครับก็เป็นรถในฝันของหลายคน เหมือนกันครับซึ่งเป็นรถที่ราคาไม่มีโอกาสร่วงต่ำกว่า 300,000 แน่นอนครับเพราะฉะนั้นใช้แล้วไม่ขาดทุนยกเว้นเราเล่นซะยับไปเลยหั่นผ่าตัดให้ เละตุ้มเป๊ะอันนั้นราคาเปลี่ยนแน่นอนแต่ถ้าเดิมๆอย่างนี้นะราคาไม่มีตกนะฮะยังไงก็ไม่มีต่ำกว่า 300,000 นะซื้อ 400,000 เราใช้ไป 4-5 ปีมันก็ไม่ต่ำกว่า 300,000 นะครับเพราะว่ามันเป็นรถอมตะนะครับอ่ะทีนี้มาดูอุปกรณ์ ตัว แอร์ล็อกกันดีกว่าครับสวิตช์มีทั้งหมด3ตัวนะครับ ตัวนี้สวิตช์ปั๊มลมตัวนี้สวิตช์ยิงแอร์ หน้าอันนี้แอร์หลังเนาะมองไม่เห็น
ใช่ใช่
ใช่เนาะ เดี๋ยวลองยิงเปิดปั๊มลมไม่ทำงานนะครับไม่ทำงานเลย ไม่มีตัวไหนทำงานเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ตัวนี้นะเราต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับเราก็เปิดปั๊มลม ปั๊มลมลมยังเต็มอยู่นะครับมันก็เลยไม่ทำงานการยิงนะครับ จะยิงหน้าก่อนก็ได้นะอย่างนี้หรือ จะยิง หลังก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาครับอยู่ที่เราเลือกนะครับ นะหรือยิงหน้าเสร็จแล้วก็ยิงครบอย่างนี้เวลาตัดปั๊มลมมันจะตัดทั้งหมดนะครับ นะเวลางวดหน้าเราติดอีกเนี่ยนะครับ ก็เปิดสวิตช์มันก็จะยิงทั้งหน้าและหลังเลยนะพร้อมกันอย่างนี้นะเสียงลม มันก็จะทำงานนะครับปั๊มลมเราอยู่หลังเบาะนะครับนะ ทีนี้มาดูว่าการยิงแล้วเนี่ย ล้อมีผลยังไงสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรายังไม่ได้ยิงแอร์ล็อกนะครับ นะจะเห็นว่าล้อซ้ายล้อขวาเนี่ยหมุนย้อนศรกันอยู่นะครับ ทีนี้ยิงแอร์ล็อกหน้าครับ ตึกนาน เข้าไปแล้วนะครับ นี่คือแอร์ล็อกเข้าไปแล้วนะครับ นะทีนี้นี่คือขั้นตอนแค่นี้ครับยิงมันก็เข้าเลยครับให้ล้อขยับเนี่ย มันก็ล็อกแล้วครับเดินขยับนิดเดียวมันก็ล็อกแล้วมันจะล็อกค่อนข้างไวนะครับทีนี้ไปดูล้อหลังครับ เอาละครับมาดูแอร์ล็อกหลังนะครับเป็น New Sprinter Air Lock นะครับ Sprinter Air Lock เนี่ยคือเรารับประกันไม่รั่ว1ปีนะครับถ้ารั่วเรารื้อรถให้ฟรีนะครับ1ปี นะฮะเพราะนั้นการขอใบรับรองการไม่รั่วนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายเราไม่รั่วไหลนะครับ นะก่อนยิงก็ล้อจะวิ่งย้อนศรกันอยู่นะครับทีนี้ยิงครับ นะฮะพอยิงเสร็จปุ๊บ มันก็จะหมุนไปในทางเดียวกัน นะล้อ เรียบร้อยแล้วล็อกนะฮะ ดังกึกนิดหนึ่ง ไม่ไหว มัน
มันดึงอยู่
ต้องเบรกมันดึงมาทั้งคันแล้ว
จับอยู่
อ้าวดึง ยังไม่ได้ยิง ล้อหน้าไม่หมุนเลยอ่ะขับสียัง ฮะ โอเคพอยิง พอได้ยิง โอเค ดีมาก เอาเดินหน้า ยิงปลดอยู่เอาโอเค ไม่จับแล้วผ่านครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่คู่กับเจ้าของรถแล้ว เดี๋ยวผมก็จะถามเจ้าของรถว่า เป็นยังไงนึกยังไงมาถึงมาติดแอร์ล็อกที่นี่นะครับพี่ครับ
ครับ
แนะนำตัวเองชื่ออะไรฮะ
ผม ชื่อเล่นชื่อเสือนะครับชื่อจริงก็ทิติมาวันนะครับก็ ผม มีความภูมิใจอยากได้ ในส่วนแอร์ล็อกแต่ตอนแรกผมไม่รู้ว่าจะคิดจะเอายี่ห้ออะไรพอดีมาเปิดเจอคลิปของ พี่จุ๋ยเข้าก็เลย ติดต่อพี่จุ๋ยมาแต่ก่อนจะมาเนี่ยก็ ดูคลิปมาหลายคลิปเลยจึงมั่นใจว่าแอร์ล็อก โอเคที่สุดแล้วผมถึงได้โทรมาหาพี่จุ๋ยครับ
ใช้เวลาเดินทางมากี่ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงกว่าครับ
แล้วจำได้ไหมเราช่างเริ่มติดตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมง
ประมาณเกือบ9 โมงครับ
9 โมงแล้วนี่เสร็จเพิ่งเสร็จกี่โมงเนี่ย
ประมาณ5 โมงเย็นครับ 17 นาฬิกาครับ
ช่าง2 คนนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ที่มันช้าเนี่ยครับเพราะว่าเฟือง ก่อนหน้าเนี่ยติดตั้งระยะมาผิดเล็กน้อยนะฮะเมื่อผิดปุ๊บเนี่ยพอเราใส่แอร์ล็อกไปแล้วเนี่ยครับถ้าระยะเฟืองผิดมันจะมีโอกาสแตกนั้นช่างของไฮวิเราเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยรถไปไม่งั้นเนี่ยโอกาสเฟืองแตกก็จะสูงเมื่อเฟืองแตกลูกค้าจะเดือดร้อนมากนะเพราะฉะนั้นเฟืองต้องได้ 100% ครับยกเว้นเสียแต่ว่าเฟืองตัวนั้นสภาพแย่สุดๆเราก็จะแจ้งลูกค้าไปว่าตัวนี้ ไม่สวยเลยอาจจะต้องเปลี่ยนนะฮะนี่คือนโยบายของทางเรานะครับก็คือเราต้องเน้นบริการแล้วก็ราคาเราต้อง ไม่เติมจากนี้แล้วหมายความว่า หมดเงินไป 53,000 หรือ 50,000 เศษๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่6 เดือนต่อมาเนี่ย โดนค่ารื้อรถไปเรื่อยครั้งละ 3,000 4,000 5,000 6,000 6 เดือนถัดมาหมดทะลุเลขแสนเนี่ย ไม่มีแบบนี้เราเองก็รับไม่ได้ครับเราต้องตรงไปตรงมากับลูกค้ารวมทั้งเราก็จะต้องมีอะไรให้ลูกค้าไว้บริการเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรพี่รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ก็จะต้องซื้อลูกใหม่ครับ
ซึ่งกระโดดไปเรื่อยๆ
ครับจะโดนไปเรื่อยๆถ้าไม่มีอะไรผมถึงมั่นใจกับไฮวินครับ
นี่แหละครับมีอะไรจริงครับนะ ว่าบางท่านก็ คือบางทีเราเริ่มต้นที่ของถูกก็มันก็อาจจะมีบ้างที่ต้องเรียนรู้จากตรงนั้นเราก็ค่อยๆศึกษาไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีขอบคุณครับ
ครับผมครับ